กันนะครับผมที่เล่น Garena Free Fire กันทุกคนนะครับผมอันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนกันครับผม อันนี้ผมก็โดนเพื่อน อัดตัวไป สองครั้งนะครับผมเขา W อัดตัวผม นะครับผม ก็ผมก็ยิงหัวเขาไป40นะครับผม แล้วเขาก็ออกไปนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวผมพาไปดู เขาออกจริงไหม เดี๋ยวผมเตรียมเดินไปก่อน เผื่อเขามา แม่เรียกให้ไปซื้อน้ำปลา
First blood.
เอาละครับเราก็ไปดูไฮไลท์ตอนที่ผมยิงหัวเขาเลยนะครับหนึ่งสองสาม เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย